ต้องการให้ส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง มาช่วยพัฒนาเส้นทางและพัฒนาการสื่อสารเพราะผลกระทบจากการที่ เจ้าหน้าที่ขึ้นไป ตามไล่ล่าเสี่ยแป้งทำให้ชาวบ้าน เดือดร้อน เรื่องเส้นทาง เรื่องการสัญจรไปมาและก็ การดำรงชีพ ทำมากินไม่ปกติ เช่นตัดยางต้องตัดกลางวัน ชาวบ้านจะไปหาปลาก็หาไม่ได้ เพราะ กลัวถูกลูกหลง เจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่เองเขาก็กลัวชาวบ้านเองก็กลัวไม่รู้กลัวเจ้าหน้าที่ก็กลัว เอ่อกลัวผู้ร้ายกลัวไปบด ทำให้การทำมาหากินอยู่ไม่เป็นปกติสุข และก็ที่มายื่นหนังสืออย่างวันนี้ก็ ต้องการจะยื่น ให้ผู้ว่านายอำเภอ นายกอบต และก็ผู้บัญชาการตำรวจภาคเก้าและก็หัวหน้าเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่า เพื่อมาช่วยดูแลการเป็นอยู่ของชาวบ้านเรื่องเส้นทางเรื่องการเป็นอยู่การทำมาหากินเรื่องการสื่อสาร เพื่อให้ชาวบ้านอยู่เหมือนเหมือนกับคนข้างนอกว่าได้รับสิทธิเท่าเทียมกัน ชุมชนบ้านตระเป็นชุมชนที่ เอ่อ เป็นพื้นที่นำร่องจะโดดชุมชนด้วยและเป็นเป็นการเสนอนำไปสู่นโยบายเพื่อการแก้ไขปัญหา และก็ปัจจุบันก็มีคณะกรรมการแต่งตั้งมาแล้ว กำลังดำเนินการอยู่ระดับหนึ่ง เป็นพื้นที่ที่สำรวจตาม มติครม.ของวันที่ ยี่สิบหกพฤษภาคมสองห้าหกสองด้วย และก็ชุมชนสามารถอยู่ได้ ภายใต้กฎหมายป่าไม้ กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติตามที่ ปีพศ สองห้าหกสองมาตราหนึ่งสองหนึ่ง ในการนี้เพื่อให้ ชาวบ้านในชุมชนบ้านตระได้ดำเนินชีวิตตามปกติของชุมชนจึงขอเสนอเพื่อยาดังนี้ หนึ่งขอให้สามารถทำกินตามวิถีชีวิตชุมชนกลับสู่ปกติสุข สองขอให้สามารถทำกิน ขอให้หน่วยงานที่ รับผิดชอบปรับปรุงเส้นทางเข้าออกใน ที่ได้รับความเสียหายให้เป็นปกติเหมือนเดิมเนื่องจากเส้นทางดังกล่าวได้มาจากการร่วมทุนและลงแรงของชาวบ้านมิได้รับ งบประมาณจากหน่วยงานใด สามขอให้ติดตั้งสัญญาณเครื่องมือสื่อสารในพื้นที่บ้านตระหากมีผู้กระทำความผิดหลบหนีเข้าไปคนในพื้นที่สามารถรู้และติดต่อสื่อสาร เพื่อช่วยเหลือเจ้าหน้าที่ได้ สามารถตัดยางกลางคืนได้หาปูหาปลากินได้ และ และข้อการสัญจรไปมากลางคืนก็สามารถ ขึ้นลงได้
แล้วส่วนตัวชาวบ้านเองคิดว่าแป้งเขายังอยู่ไหม
คิดว่าคงไม่น่าจะอยู่แล้วนะก็ ผมเองก็อยู่กับป่าคิดว่าการที่คนอยู่ในป่า จริงๆแค่ถ้าเขาไม่มีเสื้อผ้าด้วยคืนคืนเดียวก็อยู่ไม่ได้ แต่ไม่รู้นะแต่ความคิดของชาวบ้านของสำหรับผมเองคิดอย่างนี้ ให้เจ้าหน้าที่รับประกันว่าเขาจะมาช่วยซ่อมเราไม่ว่าเสร็จภารกิจว่าตอนตอนไหนเพราะตอนนี้ฝนตกเราก็ทำไม่ได้อยู่ดีนั่นแหละ เพียงรับว่าเออจะรับช่วยชาวบ้านและจะมาดูแลติดตามและเราก็หลังจากยื่นหนังสือผู้ว่าผู้ว่าวันนี้เราก็จะไปติดตามที่จังหวัดอีกครั้งในวันที่ยี่สิบแปด ผมว่าน่าจะถอนกำลังไวๆนะเพราะไม่มีประโยชน์ เพราะในเมื่ออยู่กันเป็นร้อยเป็นสิบวันแล้วยังไม่เจออะไร ไม่รู้หาอะไรกันอยู่ หาก็ไม่เจอ เป็นตัวแทนพี่น้องชุมชนบ้านตระจะมายื่นหนังสือเพื่อขอความอนุเคราะห์เรื่องเส้นทางที่ได้รับความเสียหายและผลกระทบกับการดำรงชีพจากการการที่เจ้าหน้าที่ได้ ติดตามไล่ล่าเสี่ยแป้งหรือนายจอริศทองด้วงที่ได้เข้ามา กบดานอยู่ที่ชุมชนบ้านตระ เขียนที่ศูนย์พัฒนาองค์กรชุมชนบ้านตระเลขที่ สามทับหนึ่ง และสามสิบเอ็ด สามร้อยสิบเจ็ดหมู่สองตำบลปะเหลียนอำเภอปะเหลียนจังหวัดตรัง วันที่ยี่สิบพฤศจิกายนสองห้าหกหก เรื่องขอความอนุเคราะห์ในการดำรงวิถีชีวิตปกติของชาวบ้านในชุมชนบ้านตระ เช่นกรีดยางตอนกลางคืน การพัฒนาสาธารณูปโภคเส้นทางที่ได้รับความเสียหายจากการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ ตามไล่ล่าผู้กระทำผิดและขอสัญญาณสื่อสาร การเข้าออกในพื้นที่ เรียนผู้ว่าราชการจังหวัดตรัง เป็นสมาชิกเครือข่ายปฏิรูปที่ดินเทือกเขาบรรทัดและกระบวนการประชาชนเพื่อสังคมที่เป็นธรรมหรือพีมู ใช่เป็นหนึ่งในพื้นที่จะดูชุมชนโดยได้รับการผลักดันทางนโยบายเพื่อแก้ไขปัญหาคนอยู่กับป่าตามกฎหมายป่าไม้จึงเรียนมาเพื่อโปรดพิจารณาและดำเนินการต่อไปขอแสดงความนับถือผมนายร่องเพชรสุดตัวแทนองค์กรชุมชนบ้านตระครับ ติดต่อประสานงานได้ตามเบอร์นี้ครับผมแต่แต่ละนะ เอาขนนะ เดี๋ยวจะไปติดตาม เหรอ ของ ทุกหน่วยงานนะครับของนายอำเภอด้วย อบตด้วย ของท่านอยู่ในซองแล้ว
โอเค
อันนี้ผมเอาไปเก็บผมจะเอาไปตาม พี่มุกสั่งมาแล้ว ว่า
ไปบอกพี่ประยงอ่ะรู้จักผมดีป่ะ
รู้จักพี่จำนงก็บอกมาแล้วว่ารู้จักดีกับท่าน
เหรอ
พี่ไป
ดีดียังไงอ่ะ อุทยานเนี่ยเป็นพื้นที่ ขึ้นกับสองกรมป่าไม้กับกรมอุทยาน เมื่อก่อนเขาเป็นกรมเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นเวลาขออนุญาตอะไรเนี่ยขออนุญาตกรมป่าไม้กรมเดียวแต่ตอนหลังแบ่งกรมออกมาเนี่ยกรมป่าไม้คือพื้นดินชั้นล่างสุด นะครับเสร็จแล้วชั้นบนถ้าประกาศเป็นอุทยานก็เป็นอีกชั้นหนึ่งเพราะฉะนั้นการจะทำโครงการอะไรเนี่ยต้อง ขออุทยานก่อนและเสร็จแล้วไปขอป่าไม้คณะกรรมการขออนุญาตใช้พื้นที่นะครับซึ่ง <coughs> ซึ่งตรงนี้ก็ประชุมเดือนละหนแต่ว่าประเด็นตรงนี้เนี่ย การที่จะมาซ่อมแซมอะไรเนี่ย ก็ เขาบอกว่าห้ามทำทางสัญจรแต่ว่าเราอาจจะพยายามที่จะหางบประมาณมาหน่วยดำเนินการก็คืออุทยานเพราะเขาเป็นคนรักษาเป็นคนมีอำนาจตามกฎหมายเขาทำในการที่จะมาซ่อมเนี่ยก็คือเป็นเส้นทางสำหรับลาดตระเวนเขาด้วยอีกทางหนึ่งเพราะฉะนั้นการเลี้ยงเลี่ยงใช้คำพูดอย่างนี้เนี่ยเขาก็สามารถดำเนินการได้เพราะเขาเป็นเจ้าพนักงานตามอำนาจหน้าที่เพราะฉะนั้นเนี่ย การงบประมาณเนี่ยเราจะแสวงเครื่องหาให้เท่าที่จะทำได้เสร็จแล้วเนี่ยจะให้อุทยานเป็นหน่วยดำเนินการเพราะอุทยานนี่ค่อนข้างจะอนุมัติอะไรยากแต่ให้เขาเป็นหน่วยดำเนินการเนี่ยโอเคเพราะเขามีอำนาจหน้าที่ตามกฎหมายนะครับ อุทยานเนี่ย <coughs> แม้กระทั่งบางทีเรา ปักเสาพาดสายยังลำบากเลย นะครับบางทีมันเป็นเส้นทางผ่านสำหรับปักเสาพาดสายไฟฟ้าอะไรเงี้ยยกเว้นว่าหน่วยงานเขาเป็นหน่วยดำเนินการก็เช่นป่าไม้ก็เหมือนกันถ้าสมมติว่า เราเป็นหน่วยดำเนินการเองเนี่ย สู้เราเอาป่าไม้มาเป็นหน่วยดำเนินการร่วมการอนุมัติอนุญาตเนี่ย เจ้าพนักงานป่าไม้เป็นเจ้าพนักงานตามกฎหมายอยู่แล้วเขาสามารถถือเรื่องให้อธิบดีอนุมัติเลยแต่ถ้ามาผ่านเราเนี่ยไปผ่านบอร์ดโอ้ยไม่รู้จะกี่ขั้นนะครับตรงนี้ผมก็พอพอพอรู้เหมือนกันก็จะหาช่อง
ดูดู ดูแล้วคิดว่ามันจะใช้เวลานานไหม
ไม่คงคงไม่
เพราะว่าการสัญจรมันอาจจะเป็นเรื่องเฉพาะหน้า
คืออย่างนี้ครับคือคือ การการแสวงเครื่องหางบประมาณหรือว่าการคุยกับอุทยานก็คงไม่มีปัญหาแต่ว่าเนื่องจาก สภาพแวดล้อมมันก็ไม่เอื้อกับการก่อสร้างอ่ะไอ้ตรงนี้โอเคว่าเดี๋ยวรับปากว่าจะไปหาเงินหาช่องดูนะครับในส่วนของการดำเนินการเนี่ยต้องให้เจ้าหน้าที่อุทยานแล้วล่ะครับเขาเป็นคนรันเรื่องเราไปหางบประมาณให้
ค่ะ ค่ะค่ะ
นะครับเพราะว่าเป็นพื้นที่ของเขาเราก็พยายามหาช่องให้
ค่ะ
นะครับ
ท่าน
ก็ก็ตรงนี้เนี่ยที่ที่วันนี้ที่กาชาดกับ
ท่านผู้ว่าห่วงเออท่านรองห่วงอะไรบ้าง
ผมก็ห่วงเรื่อง โรคภัยไข้เจ็บเนาะมันมากับฝนแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเขากรีดยางไม่ได้ ก็อาจจะเป็นเพราะฝนเพราะอะไรการการการโซนของเจ้าหน้าที่ด้วยก็คือเขาเฝ้าระวังแต่ว่า สิ่งของอุปโภคบริโภคที่มาให้วันนี้ก็พอประทังไปได้ส่วนหนึ่ง ในส่วนที่ก็คงไม่หยุดช่วยแค่นี้ครับ
ค่ะ
ก็หมายความว่าทางพมจ.เขาก็มีกองทุนเขาอยู่นะครับ ไม่ว่าจะเรื่องของเด็กเรื่องของคนพิการหรืออะไรเนี่ยเขาก็จะไปหาดูตามหลักเกณฑ์เขาว่าอะไรเข้าครัวเรือนไหนเข้าเขาก็พยายามจะช่วยเหลือนะครับ
ค่ะ
ก็เป็นลักษณะอย่างนี้ แต่ว่ารายละเอียดแต่ละครัวเรือนนะปลีกย่อยมันไม่เหมือนกันแน่นอน แต่ว่าเขาไม่หยุดช่วยเหลือหรอกก็เดี๋ยวเขาก็ต่อเนื่องเจ้าหน้าที่เขารับปากไว้แล้วนะครับ
แล้วแล้วท่านทางทางจังหวัดประเมินมันจะยืดเยื้อนานแค่ไหนคะ
ว่าไอ้นี่ผมไม่รู้หรอกมันไม่ได้ขึ้นกับตัวผมเนี่ยนะ
ค่ะ
มันขึ้นกับหลายองค์ประกอบ แต่ว่าในส่วนที่เราที่พอจะดูแลกันเท่าที่จะดูแลได้ก็พยายามอ่ะ โอเค รับปากนะครับ ทางพมจ.เขาเขาเขามีทีมเขาที่ค่อนข้างจะ เข้มแข็งเขารับปากนะครับ ตรงนี้ในส่วนของก็ช่วยกันหลายฝ่ายแล้วครับก็แล้วแต่ว่าใครมีอำนาจหน้าที่อะไรก็จะไปช่วยช่วยกัน
นะครับก็มีครัวเรือน ที่อยู่ในชุมชนนะครับ แปดสิบห้า ครัวเรือนมี พี่น้องประชาชนที่ พักอาศัยนะครับอยู่จำนวน หนึ่งร้อยสามสิบ คน นะครับสำหรับผลกระทบที่เกิดขึ้นนะครับก็จะมีอยู่ สองสาม ส่วนนะครับส่วนแรกก็คือในเรื่องของการประกอบอาชีพนะครับซึ่งวันนี้กลุ่มที่ทางหมู่บ้านตำบลนะครับได้พิจารณาคัดเลือกมาก็จะเป็นผู้ที่รับความเดือดร้อนทั้งในเรื่องของการประกอบอาชีพและก็ในเรื่องของ การใช้ชีวิตนะครับและกลุ่มที่สองก็คือกลุ่มของเด็กนักเรียนนะครับที่เรียนหนังสือนะครับสำหรับวันนี้นะครับ จากการพูดคุยกันใน ตำบลปะเหลียนนะครับโดยทางท่านกำนันท่านผู้ใหญ่บ้าน
เลยครับ ว่า เด็กน่ารักนะ
อยากว่า วาที ผู้ว่าผู้อาตีนะครับ ตอนนี้มีผลกระทบมากนี่ครับ ชาวบ้านการสัญจรไปมา มันก็ลำบากครับเมื่อก่อนผมใช้เวลาห้าสิบนาทีครับลงมันตรงนี้ ใช้น้ำมันรถได้ก็ต้องรอย นะครับเวลาผมไปน้ำไม่ได้ใช้น้ำมันต้องรอยตอนนี้ผมต้องเดินทางชั่วโมงถึงครับพอตาเอ็ดลุ่มมันลึก ตรงนี้นักข่าวคงรู้ดีเจ้าหน้าที่ที่บ้านมานะครับคงรู้ดีครับ ผมอยากจะว่ากับท่านผู้ว่า ทางหน่วยงาน มีหน่วยในบางที่จะรับผิดชอบช่วยเหลืออย่างไร ที่ช่วยไม่ว่าท่วมเส้นทางท่วมเส้นทางผ่านที่ว่าพังที่ให้เราตาร่วมเรื่องชาวบ้านจริงๆผมบอกว่าต้องใช้เวลามาทำจากหกเดือนกับไม่ได้ทำไรเลยครับ นี่พวกอยากว่าตันรองไว้ด้วยนะครับ แล้ว และในโอกาสนี้ต้องขอขอบคุณมากับที่ท่านรอง กว้างต้า อย่างทุกทุกป้องเจ้าชุมชนบ้านตระและก็ขอบคุณนักข่าวและเจ้าหน้าที่ทุกท่านที่เกี่ยว เรื่องนี้นะครับก็ขอบคุณมาก ชุมชนบ้านตระตรงนี้นะครับ จะได้เผยแพร่ไปจริงว่าชุมชนที่บุคคลเขาลืมประวัติศาสตร์ไม่ใช่ปันนี้ไม่ใช่ ที่ตรงชุ่มของโจรแต่อดีตไม่เหมือนครับก็ว่าก็ขอบคุณเพียงแค่นี้ครับขอบคุณมากครับ